เราถึงห้าสิบสองนะฮะพหลโยธินก็คือซอยห้าสิบสองพหลโยธินนะลงรถไฟฟ้า ก็จะเจอสิ่งนี้เข้ามาในสุดซอยแยกห้าสิบสองด้วยก็คือถนนพหลโยธินซอยห้าสิบสองเข้ามาในสุดซอยจะเจอวัดหนองผักชีทุกคนนี่ฮะ แล้วก็จุดมุ่งหมายเราก็คือมาภู่ระหงโฮมสเตย์ทุกคน ตื่นเต้นมากหน้าตาเป็นยังไงเขาบอกว่าดีงามมากธรรมชาติมากเหมาะกับเรามากเหมาะกับคนที่มีชีวิตที่มีความสุขล้นฟ้าแต่เมื่อกี้เจออะไรที่ไม่ประทับใจเหมือนกันนะ อืมร้านโรตี ไม่ประทับใจเท่าไหร่ มาขอดูช่อง YouTube เราแล้วก็ทำเป็นเมินนะฮะ นี่ฮะเราก็เชิดใส่หาไม่ต้องให้ความสำคัญมากนะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เลี้ยวซ้าย
เพราะว่า ช่องของเราก็มีโฆษณาเข้า สามสี่สิบ ตัว ใครจะเมินช่องของเราก็ต้องร้านต้องต้องบอกว่าร้านที่จะออกช่องของเราเนี่ยก็ต้องมีศักดิ์ศรีมีความแซ่บความอร่อยความดีงามอยู่ถึงจะได้ออกถูกไหมฮะแต่นั้นเราเนี่ยไปบังคับใครไม่ได้ ถูกไหมฮะบางร้านเขาอาจจะไม่ได้ต้อนรับเราเพราะช่องของเราเล็กๆแต่เรามีโฆษณา สามสี่สิบ ตัวเขาอาจจะยังไม่เห็นไงฮะ อาจจะไปเห็นช่องที่เราเพิ่งลงคลิปที่เราเพิ่งลงแล้วก็มีคนดูน้อยๆประมาณอย่างนี้ทุกคนต้องช่วยกันเข้าไปดูเยอะๆนะอ๋อนี่ไง บ้านภูระหง แต่ของเราเนี่ยเรามาจากน้ำใจไมตรี นะฮะถ่ายคลิปดีๆร้านดีๆอร่อยๆแซ่บๆโรงแรมที่พักที่บริการดี นะฮะ มีคุณค่าประมาณนั้นเลย นะฮะ อันความกรุณาปราณีนี่ ถึงแล้วทุกคน มีหมาเป็นยามนะฮะ อันนี้เป็นมาตรฐานโฮมสเตย์ เลยทุกคนนี่ฮะ จ้าสวัสดีครับ นี่ฮะอู้บรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวเราเช็คเช็คอินก่อนนะนี่ฮะ บรรยากาศว้าว
คุณมาถึงแล้ว
ถึงแล้วมีปลา ว้าวบรรยากาศเลิศมากทุกคน อันนี้ดอกอะไร อันนี้ฮะ เดี๋ยวต้องถามต้นอะไรเนี่ยคุ้นๆเหมือนกับต้น นะฮะ เลิศมากจ้าสวัสดีครับ ทุกคนดูสิเป็นมงคลมากๆเลยอ่ะทุกคนแสดงว่าที่นี่เนี่ยผู้ที่อยู่และผู้ที่มาเยือนเนี่ยเป็นมงคลแน่นอนสวัสดีลูกสวัสดีครับ
ถ้าเป็นกลางวันฝั่งนู้นจะเปิดค่ะจะนั่งห้อยขาเปิดน้ำตกเช้าเช้าลองเปิด
อ๋อน่ารักมากเลยชอบมากเลยอันนี้ถ่าย
เช้าเช้าลงมาถ่าย
อี พี แรกก่อน
เอาเลยค่ะตามสบาย
<laughs> โอเคดูสิทุกคนนี่คือโฮมสเตย์ที่เป็นมาตรฐานเลยแหละนะฮะทุกคน บรรยากาศนะฮะคลิปแรก แต่ทุกคนดูสิ มีปลา มีกัญชาด้วยนะฮะทุกคน ภูทะเลยอดมากเลยทุกคนฝั่งนู้นก็สวยฮะ งดงามวัดเนี่ยฮะอยู่วัดด้วยทุกคน อ้ายโชคดีมากๆเลยโชคดีจังเลยได้มาที่แห่งนี้นี่ปลานิลเหรอครับ นี่ฮะ
สารพัดปลาเลยค่ะ
สารพัดปลา
คนมาทำบุญที่วัดแล้วเขาเอามาปล่อย
อ๋อดีจังเลยแล้วทำเลตรงนี้ทำเลดีมากเลย ใกล้วัดด้วยแล้วก็สุดซอยมา
จริงๆ จริงๆ เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเดินถ่ายรูปไปเนี่ยค่ะเดินอ้อมไปข้างหลังเนี่ยแล้วก็อ้อมไปน้ำตกไปถ่ายรูปข้างหลังเป็นวีวิวหรือจะเดินเลยก็ได้ค่ะถ้าอยากเดิน
ฮะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนก็ได้ <laughs> ยังมีเวลาเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว
ได้มีเวลา
เช็คอินแล้วก็
อันนี้จะเป็นระเบียง
ลบ memory
อันอันนี้จะเป็นระเบียงวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
เนี่ยค่ะ
อ๋อนี่ฮะทุกคนผีเสื้อสมุทรพระอภัยมณี
ของเราจะเป็นลูกหลานสุนทรภู่
อ๋อลูกหลานสุนทรภู่หมายถึงว่าเป็นคนระยอง
ค่ะ เป็นทายาทที่นี่แหละค่ะที่นี่
เป็นทายาทของสุนทรภู่เลยนะครับอ๋อดีจังเลยครับแล้วผมก็แบบรักเคารพ
ค่ะค่ะ ดั้งเดิม
สุนทรภู่อยู่แล้วกวีเอกแล้วก็เป็นบุคคลสำคัญของโลก
โอเอ ค่ะค่ะ
ที่เมืองนอกเนี่ยเขาเอายังเนี่ยฮะสุดเอ่อพระอภัยมณีแปลเป็นภาษาอังกฤษที่ห้องสมุดที่ห้องสมุดที่ผมไปเรียนที่ที่เมืองนอกอะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
เป็นเล่มเลยยังเคยเห็นแล้วตื่นเต้นด้วยฮะเนี่ยฮะ
เดี๋ยวยังไง ตามสบายถ่ายก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นไปพักที่ที่ชั้นสามที่ติด
นี่ฮะทุกคน นี่ปลาทุกคน ธรรมชาติมากเลย อันนี้หม้อข้าวหม้อแกงลิงใช่ไหม ไปฝั่งนู้นได้เลยทุกคน อันนี้ต้นอะโวคาโดค่ะทุกคนต้นหม่อน นะมีความเป็นธรรมชาติมะนงมะนาว นะฮะ นี่ค่ะทุกคน มีชมพู่โบราณ วัด นะฮะหนองผักชีทุกคน ชื่อเพราะนะฮะหนองผักชี ถ้ามีต้นทุเรียนสักต้นหนึ่งเลิศนะนะ โอเคสำหรับ อี พี นี้นี่ก็กระท่อมฮะ เนี่ยเราพักข้างบน นะฮะ